อืม มีท่านหนึ่งถามว่าขั้นตอนการฝึก ฌานทำฌานแต่ละขั้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็มันเป็นการเรื่องการเจริญสมถะ การทำฌานเนี่ย ฌานโลกีอ่ะ ไม่นั้นที่ข้าพเจ้าแนะนำก็แนะนำเรื่องการเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อไปนิพพานเพื่อพ้นทุกข์ไปนิพพาน เพราะนั้นการเจริญทำฌานเนี่ยมันมีทั้งนอกศาสนา นะและก็ในการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยดูเฉพาะการดูลมหายใจลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูก เราดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีทั้งศีลสมาธิปัญญามันมันจะต้องผ่านเนี่ย พอเราเจริญสติปัฏฐานสี่เราเน้นเอาสติสัมปชัญญะเป็นหลัก ไม่เอาเน้นสติไปที่จุดใดจุดหนึ่งหรือว่าคำบริกรรมใดคำบริกรรมหนึ่ง เป็นหลักเราไม่เน้นอย่างนั้น แต่เน้นสติสัมปชัญญะแต่ คนเราเนี่ยนะมันเคย ในภพชาติต่างๆที่ผ่านมานะมันก็ย่อม มีการเจริญสติสมาธิมีสมาธิใน รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสสมาธิธรรมารมณ์หรือว่า อาจจะมีสติที่กายบ้าง หรือที่กสิณบ้างอะไรแต่มีอะไรเนี่ย มันมีมาอยู่แล้วล่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชลัทธิไหนละบางทีเราทำงานอยู่เนี่ยเราเพ่งอยู่กับงานเนี่ย เรามีสติสติอยู่กับงานมากเกินไปจนกระทั่งหลงลืมตัวเลย มันก็มี นะบางคนเนี่ยนั่งท่องปฏิโมกข์เอาสติอยู่กับ นะอยู่กับตัวหนังสือในปฏิโมกข์ก็ท่องท่องท่องจนกระทั่งตัวหนังสือสว่างขึ้นมาเลยก็มี นะมันเป็นอำนาจของสมาธิ นะเข้าไปถึงระดับ อุปจารสมาธิ นะ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเราก็เจริญสติปัฏฐานสี่ดูลมอย่างเงี้ยถ้าสติเราไม่ออกนอกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์แล้วเราฝึกสติดีอยู่กับลมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ นะเกิดสมาธิขึ้นมา เกิดสมาธิขึ้นมาอยู่กับลมอย่างเดียว มันมีวิตกวิจารมีการพินิจพิจารณาอยู่กับลมอย่างเดียวเราจะเห็นว่าสติมันไม่ออกไป ตามอารมณ์ที่อยู่ภายนอก ตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสการหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรมันไม่ออกแล้วมันอยู่ภายในคืออยู่ที่ลมอย่างเดียวจริงๆมีวิตกวิจารแล้วก็มีปิติสุขเอกัคตานี่เป็นฌานหนึ่ง เห็นในสติปัฏฐานสี่มีอย่างนี้ ถ้าเราเจริญพุทโธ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 หรือว่าโอมโอมหรือฮาเลลูยาฮาเลลูยาเหมือนกับในศาสนาคริสต์เนี่ยเราเอาสติอยู่ มันก็เกิดฌานได้หรือเอาสติอยู่กับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เป็นการฝึกกสิณเนี่ยทำฌานเนี่ย มันนอกศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นนี่ข้าพเจ้าแนะนำสติปัฏฐานสี่ไปเลย ถ้าเราเคยมีไอ้บุญวาสนาไอ้สิ่งเหล่านี้เคยทำมาอยู่บ้างเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาเอง เพราะนั้นจะไม่ขอแนะนำโดยตรงนะเพราะว่ามันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ มันไม่ใช่เจริญสติปัฏฐานสี่แล้วไปไปแนะนำมันก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดเรียกว่า ยืดเยื้อ นะแล้วก็ ถ้าอยากจะได้ความรู้ที่แท้จริงละเอียดต้องไปถามผู้ที่ แนะนำเรื่องฌานโดยเฉพาะทำฌานโดยเฉพาะ ดีกว่า